สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 นะก็มีเดินขบวนพิเศษ Royal Blossom นะครับเป็นขบวนที่ 945 กรุงเทพน้ำตก ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ขบวนนี้ก็เป็นขบวนพิเศษสำหรับกรมการขนส่งทางราง ในระหว่างที่รอรถออกนะครับก็เดินชมบรรยากาศกันก่อนตอนนี้ก็รอรถจักรนะครับมาต่อขบวน สำหรับขบวน 945 นะครับก็จะออกจากสถานีกรุงเทพเนี่ยในเวลา 6:30 น.ตู้ท้ายนะครับก็เป็นตู้ทานกาแฟนะครับหรือเป็นรถเสบียง ตอนนี้ทางด้านหัวขบวนนะครับเหมือนผมเห็นรถจักรเนี่ยมาแล้ว ถ้ารถไปกาญจนบุรีนะครับก็คงจะใช้รถจักรอัลสตอม เพราะว่าต้องผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแล้วก็สะพานถ้ำกระแส ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นตู้โดยสารปกตินะครับ ก็จะมีลักษณะที่มีที่นั่งเนี่ยหันชนกัน เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ นี่นะครับวันนี้เราส่องจากภายนอก เพราะว่าผู้โดยสารบางส่วนเนี่ยก็ทยอยขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้รถจากอัลสตอมเบอร์อะไรทำขบวน <laughs> ได้ยินเสียงหวีดนะครับผม แต่ละคันนะครับก็จะมีหมายเลขประจำ นี่นะครับบจพปนะคันนี้ 416 บจพปเนี่ยก็คือรถโบกี้จัดเฉพาะปรับอากาศ บางคนเขาก็ให้ฉายา Royal Blossom นะครับว่าเป็นน้องโคล่าเนาะเพราะว่าสีเขานี่เหมือนแบบแหมโคล่าจริงๆ <laughs> นี่นะครับก็มีการตกแต่งภายในอย่างสวยงามนะครับแล้วก็เข้าธีม Royal Blossom ทางด้านประตูนะครับก็มีตัวอักษรนะครับ Royal Blossom ผมก็เคยถ่ายบรรยากาศด้านในตู้ Royal Blossom แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปย้อนดูกันได้ นี่นะครับดูหรูหรามาก ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นเก้าอี้นะครับแบบ VIP ก็คือเป็นเก้าอี้แบบที่นั่งแยกมาเดี่ยวๆแล้วก็มีลักษณะที่หันหน้าเข้าหน้าต่าง ก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับในการโดยสาร ส่วนด้านหน้านะครับหน้าสุดเลยก็จะเป็นตู้แบบเขาเรียกยังไงนะเหมือนเป็นห้องส่วนตัว ตู้ชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ นี่นะครับก็อาจจะมีแต่ละห้องนะครับแต่ละห้องก็จะมีหมายเลขประจำ Blossom 1 Blossom 2ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น ตู้ปั่นไฟนะครับผม นี่นะครับตู้ปั่นไฟ หันมาชมกันอีกทีนะครับสำหรับริ้วขบวน Royal Blossom ตอนนี้นะครับในระหว่างที่รอรถออกเนี่ยก็พาขึ้นมาชมอันนี้นะครับเป็นตู้แรกเลยนะครับก็คือตู้ที่มีลักษณะเป็นห้องส่วนตัว ด้านหน้านะครับก็มีห้องน้ำนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีทางเดิน แล้วก็ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นห้องๆนะครับอยู่ เดี๋ยวพาชมกันสักหน่อยนี่นะครับพอเราแตะมือเนี่ยประตูก็จะเลื่อนเปิด ด้านในนะครับก็จะเป็นห้องกว้างนะครับ ก็จะมีเป็นโซฟานะครับให้นั่งรอบด้านเลยแล้วก็มีโต๊ะอยู่ตรงกลาง มี ที่ชาร์จนะครับ ที่เสียบชาร์จโทรศัพท์สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมมาก มีลำโพงด้วยนะครับแล้วก็หน้าต่างนะครับ2บาน นี่นะครับ ทางด้านนี้หน้าต่างจะกว้างหน่อย ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนตู้ถัดมานะครับก็จะเป็นตู้โดยสารปกตินะครับที่ผมบอกก็คือมีลักษณะเป็นเบาะหันหน้าเข้าหากัน เดี๋ยวให้ดูเบาะนะครับนี่ ก็จะเป็นเบาะนุ่มแล้วก็ตรงกลางก็มีโต๊ะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นโต๊ะ VIP นะครับก็มีลักษณะนั่งแยกเดี่ยว เดี๋ยวเรา รอรถออกนะครับแล้วก็ไปชมบรรยากาศกัน สำหรับรถจักรที่ทำขบวนในวันนี้นะครับก็เป็นรถจักรอัลสตอม 4212 เครื่องยนต์ฮิลสติ๊ก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นนะครับได้เวลาที่ขบวนพิเศษ Royal Blossom ที่ 945 กรุงเทพน้ำตก ได้ออกจากสถานีกรุงเทพนะซึ่งเป็นสถานีต้นทาง มาแล้วนะครับรถจากอัลสตอม 4212 ที่ทำขบวน
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่โดยสาร
สวยงามนะครับ
ทางรางที่2 และ 3 กรุงเทพฉะเชิงเทราชลบุรี พัทยา ที่มาถึงการของสถานจอดสถานี เราขอ
เราหันมาชมทางด้านนี้นะครับ ไปแล้วนะครับผมสวยงาม ซูมตามไปดูกันหน่อยนี่นะครับตู้กาแฟ สำหรับเช้าวันนี้นะครับก็พามาชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับขบวน Royal Blossom ขบวนพิเศษ กรุงเทพน้ำตกนะครับผมของ กรมการขนส่งทางราง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ